วันนี้ก็จะมาสอนการใช้งานระบบนะครับ เป็นเวอร์ชันใหม่ของเรา สามจุดหนึ่ง นะครับ เพิ่งอัปเดตไปนะครับ ส่วนรายละเอียดการอัปเดตต่างๆนะครับ ลูกค้าสามารถเข้าชมได้ที่เว็บไซต์นะครับ โดยมาที่ อัปเดตนะฮะ อัปเดตเวอร์ชัน แล้วก็ดู log การอัปเดตต่างๆ แต่ละเวอร์ชันของเราได้นะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ วิดีโอนี้ครับจะมาสอนการตั้งค่าระบบนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะเริ่มใช้งานระบบสิ่งที่จำเป็นอันดับแรกก็คือตั้งค่าระบบตั้งค่าข้อมูลให้ครบเรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นการใช้งานระบบนะครับ อ่ะส่วนที่หนึ่งนะครับให้เรามาที่ตั้งค่าคลินิกนะครับ ตั้งค่าคลินิกก็กรอกรายละเอียดข้อมูลคลินิกให้เรียบร้อยนะครับผมนะส่วนที่สองนะก็จะเป็นแท็บข้อมูลบริษัทนะครับ เอาไว้ในกรณีเอาเอกสารสำคัญนะครับ พวกใบเสร็จนะฮะใบสำคัญต่างๆนะครับผม ตัวใหม่ของเราก็จะเพิ่มตัวนี้มานะ <coughs> ตัวหมายเหตุนะฮะหมายเหตุ ตรงท้ายเอกสารนะครับผมตัวนี้ก็จะบอกเดี๋ยว เดี๋ยวลูกค้าก็จะได้เห็นตอนปริ้นใบเสร็จนะตรงนี้นะ อาจจะใส่หมายเหตุอ่า ไม่รับคืนเงินทุกกรณีอะไรต่างๆนานาลูกค้าสามารถพลิกแพลงใส่ได้นะครับผมทีนี้อ่าเราก็จะใช้ข้อมูลใดนะฮะใช้ข้อมูลใด ในการ พิมพ์ใบเสร็จหรือเอกสารนะมันก็จะมีตัวสวิปให้ตรงนี้นะฝั่งนี้ก็จะเป็นข้อมูลบริษัท ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้อมูลคลินิกนะครับผม เลื่อนลงมานิดนึงนะฮะเลื่อนลงมานิดนึงนะฮะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นตัวระบุ จำนวนยาอุปกรณ์ใกล้จะหมดนะครับจำนวนเท่าไหร่มันก็จะไปออกตรงที่รายงานนะครับผมส่วนต่อมาก็จะเป็นระบุจำนวนวันแจ้งเตือนยาอุปกรณ์ ใกล้จะหมดล่วงหน้านะครับผม ล่วงหน้ากี่วันนะตัวนี้นะระบุจำนวนวันเข้าไปสิบวันสามสิบวันนะฮะ อะไรประมาณนี้นะ ส่วน detail พวกนี้ก็กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยนะพวกอินสตาแกรม ไลน์แอดชื่อ Facebook นะฮะ อ่ามันก็จะไปออกอ่าข้างล่างใบเสร็จของเรานะฮะเผื่อลูกค้าจะได้อ่า แก้ไขนะครับผมเอ่อเผื่อลูกค้าจะได้ดูอ่า add Facebook พวก ไลน์ แอดมานะครับ อ่ะส่วนต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นลิงก์เชื่อมต่อการแจ้งเตือนนะครับผม แจ้งเตือนอ่าแจ้งเตือนก็จะมีแจ้งเตือนสองแบบนะฮะก็จะแจ้งเตือนรายได้แล้วก็แจ้งเตือนจำนวนยาใกล้จะหมดแล้วก็จำนวนยาอุปกรณ์หมดอายุล่วงหน้านะครับกี่รายการนะครับผมตัวนี้ก็จะอ่าส่วนรายได้เนี่ยจะมีสองแจ้งเตือนนะครับก็มีแจ้งเตือนทุกวันที่ทุกวันทุกวันนะฮะตัวหนึ่งแล้วก็จะมีสามสิบวันทุกๆสามสิบวันส่วนยาอุปกรณ์เนี่ยจะแจ้งเตือนทุกๆสามสิบวันนะครับผมตัวนี้นะ อันดับแรกนะครับ ถ้าเกิดจะเพิ่มตรงนี้นะ ให้ลูกค้าสแกนนะฮะ เอาไลน์สแกน คิว อาร์ code นะครับผม สแกนเพื่ออ่าระบบจะวิ่งไปขอโทเค็นไลน์มา เพื่อมาสแตมป์เข้าในระบบนะฮะ ทางตัวระบบก็จะรู้ว่าเป็นลูกค้าคลินิกร้านใดนะครับ อันดับที่สองนะกดคลิกลิงก์เพิ่มเพื่อนตรงนี้นะครับผม แล้วก็เอาไลน์สแกนอีก แล้วก็ add ตัว ซี อาร์ เอ็ม เราเข้าไปเพื่อที่จะให้ตัว ซี อาร์ เอ็ม ส่งข้อมูลแจ้งเตือนไปให้นะครับทำสองขั้นตอนง่ายๆครับผมนะหลังจากนั้นก็กดบันทึกนะครับผมนะหลังจากนั้นนะครับก็ส่วนต่อมาก็จะมีตั้งค่าเอกสารนะครับผมตั้งค่าเอกสารก็จะประกอบด้วยรหัสลูกค้าใบเสร็จรหัสต่างๆ นานา แนะนำให้รันก่อนที่จะเริ่มระบบนะครับและก็ใส่ เอช เอ็น อะไรตามด้วยเลขปีเดือนวันอะไรก็แล้วแต่ที่จะใช้งานนะครับผมแกใส่เรียบร้อยก็กดบันทึกอะไรให้เรียบร้อยนะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผมก็จะมีค่าคอมมิชชั่นใช้งานไหมใช้งานไม่ใช้งานก็เปิดนะครับผม แวต จะเริ่มต้นด้วยอะไรปกติเราก็เพิ่มให้อยู่แล้วนะครับผมพวกนี้ก็เริ่มต้นที่ไม่มีภาษีแล้วกัน เพราะว่าไอ้พวกนี้สามารถไปเลือกหน้างานได้นะครับ รวมภาษีนะครับอ่ะหัวข้อส่ง เอส เอ็ม เอส ก็ลูกค้าก็เพิ่มได้นะครับ แต่ว่าเราจะสร้างเป็นชื่อคลินิกให้อ่าเป็นค่าเริ่มต้นนะครับผมนะฮะส่วนต่อมานะขยับลงมาหน่อยก็จะเป็นห้องตรวจนะครับ ห้องตรวจหรือห้องใช้บริการ ลูกค้ามีกี่ห้องก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้เลยนะครับผมในส่วนนี้นะฮะส่วนต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยก็คือช่องทางการชำระเงินนะครับผมอันนี้ใส่ให้ครบเรียบร้อย ระบบเราจะไม่เชื่อมต่อกับธนาคารหรือ Payment Gateway ใดๆนะครับ ให้เราระบบเราจะเก็บ log เพื่อให้ทางลูกค้าได้ดูว่าเงินเข้าแต่ละบัญชีเนี่ยมันตรงกันไหมนะมันเป็น log ในการโอนเงินเฉยๆนะครับเก็บในระบบเราเองนะครับผมนะยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นโอนนะฮะธนาคารโอนผ่านเลขที่บัญชีอะไร ก็อาจจะใส่เลขท้ายธนาคารสักสี่ตัวเพื่อให้จำได้ว่าเงินเข้าบัญชีนั้นๆนะครับผมหลังจากนั้นก็กดบันทึกนะครับในส่วนต่อมาก็จะเป็นจำกัดสิทธิ์ส่วนลดนะครับผมอันนี้ล็อกทั้งสิทธิ์เลยนะฮะถ้าเกิดให้อำนาจใครลดก็จะลดได้ตามที่เราตั้งไว้นะครับผม สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผู้จัดการก็ตั้งร้อยไป เขาจะได้มีอำนาจสูงสุดในการลดลดแต่ละรอบของเบิดการเปิดใบเสร็จนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอสอนเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ จะได้จะได้เข้าใจเป็นมุมเป็นมุมไปจะได้ไม่ยาวนะครับผมในวิดีโอที่หนึ่งก็ประมาณนี้ครับผมตั้งค่าระบบนะครับ ขอบคุณครับ